จากข้อมูลในบทความโหลดคาร์บพลังงานสู่ชัยชนะในการออกกำลังกาย เราจะมาดูกันว่าเทคนิคนี้มันคืออะไรกันแน่ และมันช่วยนักวิ่ง นักปั่น นักไตรกีฬาได้จริงไหม มาหาคำตอบกันดีกว่าครับ เริ่มง่ายๆเลย การโหลดคาร์บเนี่ยมันคืออะไรครับ
ค่ะการโหลดคาร์บหรือ carb loading เนี่ยนะคะ มันเป็นกลยุทธ์ทางโภชนาการค่ะ คือเราจงใจเพิ่มการกินอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตให้มันเยอะขึ้นกว่าปกตินิดหน่อย ในช่วงก่อนแข่ง หรือก่อนออกกำลังกายหนักๆ นานๆ ค่ะ สักประมาณ1-6 วันก่อนหน้า เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือการเติมพลังงานสำรองที่เรียกว่าไกลโคเจนนะคะ ให้เต็มที่เก็บไว้ในกล้ามเนื้อกับตับเรา
อ๋อครับ แต่ปกติเนี่ยเวลาพูดเรื่องลดน้ำหนัก เราจะได้ยินบ่อยๆว่าให้ลดคาร์โบไฮเดรต แต่พอเป็นการแข่งกีฬาทำไมกลับต้องเพิ่มคาร์บล่ะครับ มาดูแย้งๆกันนิดนึง
ใช่ค่ะ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยค่ะ คือมันต่างกันที่เป้าหมายค่ะ ถ้าจะลดน้ำหนักการคุมคาร์บก็อาจจะจำเป็น แต่สำหรับกีฬาที่ต้องใช้แรงเยอะๆ นานๆ อย่างวิ่งมาราธอน ปั่นจักรยานทางไกลที่เกิน 90 นาทีขึ้นไป พวกเนี้ยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยคือแหล่งพลังงานหลักเลยค่ะ การมีไกลโคเจนเต็มๆ เนี่ยมันจะช่วยให้เรารักษาระดับความเข้มข้นได้นานขึ้น ไม่หมดแรงง่ายๆ หรือที่เขาเรียกกันว่าชนกำแพงอะค่ะ
ครับครับ แล้วกระบวนการที่ร่างกายเอาคาร์บไปเก็บเป็นไกลโคเจน แล้วดึงมาใช้ตอนออกกำลังกายหนักๆ นี่มันเป็นยังไงครับทำไมต้องเน้นไกลโคเจนแทนที่จะเป็นไขมันล่ะครับ
อ๋อ คืออย่างนี้นะคะ พอเรากินคาร์บเข้าไป ร่างกายก็จะย่อยย่อยย่อยเป็นกลูโคส ส่วนหนึ่งก็ใช้เลยทันที แต่อีกส่วนที่เหลือก็จะเก็บค่ะ เก็บเป็นไกลโคเจน ทีนี้ร่างกายเรามันเหมือนมีพลังงานสองระบบนะคะ คือไกลโคเจนกับไขมัน ถ้าเราออกกำลังกายเบาๆ สบายๆ หัวใจเต้นไม่เร็วมาก ไม่เกิน 75%ของสูงสุด ร่างกายก็จะชอบใช้ไขมันมากกว่าค่ะ เพราะมันมีเยอะใช้ได้นาน
อ๋อ เหมือนรถไฮบริดเลย วิ่งช้าๆ ก็ใช้ไฟฟ้าไปก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่พอเราเร่งเครื่องออกกำลังกายหนักขึ้น นานขึ้น หัวใจเต้นเร็วเกิน 75%ร่างกายต้องการพลังงานที่มันเร็วและแรงกว่าเดิม มันก็จะสับมาใช้ไกลโคเจนเป็นหลักค่ะ เพราะว่าไกลโคเจนเนี่ยมันดึงมาใช้ได้เร็วกว่าไขมันมากๆ เพราะงั้นการมีไกลโคเจนสะสมเยอะๆ เลยสำคัญมากสำหรับกิจกรรมหนักๆ นานๆ แบบนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แปลว่าไอ้เรื่องที่ว่าร่างกายเก็บไกลโคเจนได้จำกัดนี่คือเรื่องจริงสินะครับ แล้วข้อมูลเขาบอกว่ามันจำกัดแค่ไหนครับ
จริงและสำคัญมากๆ ค่ะ กล้ามเนื้อกับตับเราเนี่ยมีที่เก็บไกลโคเจนจำกัดจริง ๆ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ พลังงานจากไกลโคเจนที่เก็บได้เนี่ยจะพอสำหรับการออกกำลังกายหนักๆ ได้แค่ราวๆ 10-90 นาทีเท่านั้นเอง
อ๋อ แค่นั้นเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นเหมือนคอขวดเลย แล้วถ้าเรากินคาร์บเข้าไปเยอะเกินกว่าที่ร่างกายจะเก็บเป็นไกลโคเจนได้ ส่วนที่เกินมาร่างกายก็จะเปลี่ยนไปเก็บเป็นไขมันแทนค่ะ
อ้าว อย่างนั้นการโหลดคาร์บก็ต้องระวังเหมือนกัน ถ้าโหลดเกินไปก็อาจจะน้ำหนักขึ้นได้ แล้วแบบนี้ปริมาณที่เหมาะสมที่ข้อมูลแนะนำนี่คือประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ คำแนะนำทั่วไปนะคะ จะอยู่ประมาณ 5-12 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน
โห ช่วงกว้างเหมือนกันนะครับ 5-12
ใช่ค่ะ ค่อนข้างกว้างเลย เพราะต้องปรับตามความหนักแล้วก็ระยะเวลาของกิจกรรมที่เราจะทำด้วย อย่างเช่น ถ้านักกีฬาหนัก 60 กิโลกรัม ก็อาจจะต้องกินคาร์บสูงถึง 300 ถึง 720 กรัมต่อวันเลยในช่วงที่โหลดคาร์บนะคะ ซึ่งงานวิจัยเขาก็บอกว่า ถ้าทำถูกวิธีเนี่ย การโหลดคาร์บมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้จริงค่ะ ประมาณ 2-3%
2-3%นี้ฟังดูน้อย แต่ในการแข่งจริงนี้ตัดสินแพ้ชนะได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ อาจจะชี้ขาดได้เลย
แสดงว่านอกจากปริมาณแล้วคุณภาพของคาร์บที่เลือกกินก็สำคัญมากๆด้วยใช่ไหมครับ ในบทความก็น่าจะเน้นเรื่องนี้
ถูกต้องค่ะสำคัญไม่แพ้กันเลย เราต้องแยกให้ออกระหว่างคาร์บดีกับคาร์บที่ควรเลี่ยง
ครับ มันต่างกันยังไงครับ คาร์บดีกับคาร์บเลี่ยง
คาร์บดีหรือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ ส่วนใหญ่จะมาจากธรรมชาติไม่ค่อยผ่านการขัดสี พวกนี้จะยังมีใยอาหาร วิตามินแร่ธาตุต่างๆ อยู่เยอะ ค่าดัชนีน้ำตาลหรือค่า GI จะต่ำ ร่างกายจะค่อยๆย่อย ค่อยๆ ดูดซึมทำให้ระดับพลังงานเราค่อนข้างคงที่ อิ่มนานด้วยค่ะ ตัวอย่างก็เช่นข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีตข้าวโอ๊ต มันเทศ ฟักทอง ผักผลไม้สด ธัญพืชต่างๆ ถั่วอะไรพวกนี้ค่ะ คือเป็นแหล่งพลังงานคุณภาพดีที่เราต้องการ
อ๋อครับ แล้วกลุ่มที่ควรเลี่ยงล่ะครับ
ส่วนคาร์บที่ควรเลี่ยงก็คือพวกตรงกันข้ามเลยค่ะ พวกแป้งขัดขาว น้ำตาลเยอะๆ ใยอาหารน้อยๆ ค่า GI สูงลิ่ว กินปุ๊บน้ำตาลในเลือดพุ่งปรี๊ดแล้วก็ตกเร็ว ทำให้หิวเร็ว พลังงานไม่ค่อยเสถียร แล้วส่วนเกินก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันได้ง่ายมากๆเลยค่ะ นึกภาพง่ายๆก็ขนมปังขาว น้ำหวาน น้ำอัดลม ขนมถุงถุงกรุบกรอบ เค้ก คุกกี้ น้ำผลไม้กล่องที่เติมน้ำตาลเยอะๆ เหมือนฝรั่งทอด คือพวกนี้อาจจะให้พลังงานนะคะ แต่มันไม่ค่อยยั่งยืน แล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับการโหลดคาร์บเพื่อประสิทธิภาพเท่าไหร่
เห็นภาพชัดเลยครับ เลี่ยงของหวานๆขนมขนม เน้นของดีมีประโยชน์จากธรรมชาติ ทีนี้เรื่องช่วงเวลาล่ะครับ ถ้าจะโหลดคาร์บเนี่ย ควรเริ่มทำเมื่อไหร่ก่อนวันสำคัญ
ค่ะ ตามข้อมูลส่วนใหญ่จะแนะนำให้เริ่มประมาณ 1-6 วันก่อนวันแข่งหรือวันที่ต้องใช้แรงเยอะๆค่ะ ระยะเวลาจริงๆ อาจจะต้องลองปรับดูให้เข้ากับตัวเองนะคะ บางคนอาจจะ 3 วัน บางคน 5 วัน แต่สิ่งสำคัญมากๆเลยคือต้องวางแผน ต้องคำนวณปริมาณคาร์บที่เราต้องการจริง ๆ เทียบกับน้ำหนักตัวเรา แล้วก็อาจจะต้องลองซ้อมโหลดคาร์บไปพร้อม ๆ กับการซ้อมวิ่งหรือซ้อมปั่นด้วย เพื่อดูว่าเออร่างกายเราตอบสนองยังไง โอเคไหม
เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่เรื่องกินด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ อย่างคือแม้เราจะเน้นคาร์บเยอะ ๆ ในช่วงนี้ ก็อย่าลืมสารอาหารอื่น ๆ นะคะ โปรตีน ไขมันดี วิตามิน เกลือแร่ ยังต้องกินให้ครบ 5 หมู่อยู่ เพื่อสุขภาพโดยรวมที่ดีค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือการโหลดคาร์บเป็นเทคนิคเติมพลังงานสำรองให้เต็มถัง ด้วยคาร์โบไฮเดรตที่ดีมีคุณภาพ ในปริมาณที่คำนวณมาแล้ว เหมาะกับคนที่ต้องออกกำลังกายหนักๆ นานๆ โดยเฉพาะที่เกิน 90 นาทีขึ้นไป เพื่อให้มีแรงสู้จนจบ